โอ้โห เสื้อสวยจริงๆครับ แต่อดใส่ไปบอลโลกนะครับพูม่าเนี่ยเปิดตัวเสื้อใหม่ของทัพอัซซูรี่นะครับ พูม่าครับบริษัทเสื้อกีฬาชื่อดังเนี่ยเปิดตัวเสื้อทีมชาติอิตาลีชุดใหม่ ที่จะใส่ลงสนามพบกับอาร์เจนตินาครับเกมกระชับมิตรที่สนามเวมบลีย์วันพุธนี้นะครับ สำหรับเสื้อใหม่ครับออกแบบให้มีลวดลายเป็นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่4อัน โดยมีการสลับเล่นสีน้ำเงินเข้มอ่อนครับโดยระบุว่าเป็นการดีไซน์เพื่อยกย่องประวัติศาสตร์ของทัพอัซซูรี่นะครับ เนื้อหาของตารางทั้ง4ช่องนั้นเทียบได้กับจำนวนแชมป์โลก4สมัยที่พวกเขาเคยได้รับจนถึงปัจจุบันนะครับ อย่างไรก็ดีครับเสื้อชุดแข่งนี้ครับจะไม่ได้ปรากฏในเวิลด์คัพ 2022 ที่กาตาร์ปลายปีนี้เพราะลูกทีมของโรเบโต มันซินี่เนี่ยตกรอบไปแล้วครับเป็นครั้งที่2ติดต่อกัน หลังเกมพบกับอาร์เจนตินาครับกลางสัปดาห์นี้เนี่ยขุนพลอัซซูรี่ครับจะใส่ชุดใหม่ลงสนามในศึกเนชั่นลีกที่จะพบกับเยอรมนีฮังการีแล้วก็อังกฤษต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดตัวเสื้อแข่งใหม่ของทัพอัซซูรี่ครับที่จับมือกับพูม่านะครับถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวสวยงามจริงๆนะครับสำหรับเสื้อแข่งใหม่ของทัพอิตาลีนะครับในตอนนี้ปัจจุบันก็เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เองนะครับโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกมาดูว่าจะเป็นยังไงแต่เสียดายครับไม่ได้ใส่ไปเล่นฟุตบอลโลกปลายปีนี้นะครับเพราะตกรอบไปแล้วสำหรับอิตาลีนะครับเสียดายจริงๆนะครับแต่เสื้อสวยครับผมยอมรับนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงดึกแบบนี้ครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับจัดไปวัยรุ่นจัดไปวัยรุ่นนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม